น่ารักอ่ะ
ใช้คำว่าน่ารักไม่ได้ หล่อนเกิน หล่อนเกิน
ถ้าเราไม่คิดว่ามันน่ากลัวมันก็ไม่น่ากลัวเธอเข้าใจปะ ไม่อยากไป
มาสิ วันนี้เราอยู่ที่ MBK เรามา Exhibition อีกหนึ่ง Exhibition ที่รู้สึกว่า โอ๊ยปลื้มใจจังเลย เพราะว่าเราชอบลายเส้นของการวาดของเขา นั่นก็คือคุณ Junji Ito
เขาโด่งดังมากในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเขาอะวาดแต่การ์ตูนผีเท่านั้นเป็นแบบเรื่องสั้น
การ์ตูนเป็นหลอนๆแปลก
เป็นเรื่องสั้นแล้วก็เป็นแบบแฟนคลับเยอะมาก แต่ตอนนี้เขามาเปิด Exhibition และ Horror House จะอยู่ที่ MBK จนถึงสิ้นปีเลย
พลอยอะแอบแวะมาแล้วพี่คร
ตื่นเต้นิอะ
สมันมี สอง โซน คือมีโซน A กับโซน B มันมีราคาหลายราคาให้เลือก เขาก็จะมีราคาเด็กกับราคาผู้ใหญ่ใช่ปะ
เธอได้ราคาเด็กปลาตัวเล็กอะ
ก็เฮียเกินพี่คริสเราก็เราก็เกินไซส์เราอาจจะได้ แต่ว่าหน้ามันก็เกินไปแล้ว
ไซส์ไงไซส์เด็ก สองร้อยห้าสิบสำหรับเด็กนะคะเด็กนี่คืออายุ
อ่ะ
สิบสอง under
สองร้อยห้าสิบนี่สำหรับแค่โซนเดียว แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่ก็คือ สี่ร้อย บาทสำหรับโซนเดียว
เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทได้ทั้งสองโซนสำหรับผู้ใหญ่แต่ของเด็กคือทั้งสองโซนคือ
เออ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบแนะนำว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทคุ้มกว่า
เข้าไปก็คือถ่ายลงถ่ายรูปอะไรได้ปกติ
มันจะเป็น Horror House คือคือเขาก็จะมี exhibition ในระหว่างที่เราเดินเป็นบ้านหลอนน่ะ บ้านหลอน นี่ไงเห็นไหมล่ะ ได้ยินคนกรี๊ดไหมล่ะ
กลัวไม่เล่นแล้วไม่อยากเล่นเอาโซนเดียวโซนเดียวโซนเดียว
เห็นไหมล่ะ วันนี้เราเราโซนเดียวอยู่แล้วพี่คริสเขาบอกว่าใครที่แบบว่าเอามีโรคเกี่ยวกับอมหัวใจ หรือโรคประจำตัวอะไรประมาณนี้
โรคหัวใจ ความดันสูงความดันต่ำเมาสุราห้ามเข้านะจ๊ะ
คนท้อง
ผู้ป่วยทางจิตเวชโปรดระมัดระวังในการอันนี้เข้าไปได้หมดแล้ว
ว้าว แรงเกินแก
ห้ามถ่ายรูป ห้าม record ห้าม live streaming ห้ามนำอาหารเข้าไป
เขาจะมีล็อกเกอร์อยู่ข้างในที่เราสามารถเก็บของกระเป๋าอะไรพวกนี้ไว้ได้
อ๋ออุ้ยดีจังเลย
อย่างเงี้ยเราเข้าไปข้างในกันไหมได้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง ใช้คำว่าน่ารักไม่ได้
ขอโทษลายเส้นน่ารัก
ลายเส้นก็ไม่น่ารักแก
อ๋อลายเส้นไม่น่ารัก
หล่อนเกิน หล่อนเกิน
ถ้าเราไม่คิดว่ามันน่ากลัวมันก็ไม่น่ากลัวเธอเข้าใจปะ
ๆพี่คิดตอนเด็กอ่ะเราอ่านหนังสือการ์ตูนแบบนี้ป่ะเรื่องน่ากลัว
โน พี่คริสชอบอะไรมากที่สุดไหม อิคคิวซัง
เพราะทีไม่เคยอ่านการ์ตูนเลยดูแต่การ์ตูนช่องเก้าอ่านไม่ทันเห็นเพื่อนเปิดการ์ตูนอะเปิดแบบเหมือนไม่ได้อ่านอะเปิดเร็วมากอะ
จริงๆแล้วว่าอันเนี้ยคือเราแอบเข้ามาดูก่อนจริงๆอ่ะเราต้องไปบ้าน horror horror ก่อนเพื่อที่เราจะเข้ามาตรงนี้
Horror House
แต่ว่าเราขอเก็บพวกนี้ก่อนค่อยไปตกใจทีเดียว <laughs> ก็หน่อยว่านะเห็นยังเห็นยังมีเป็นแลบลิ้นเป็นอะไร
นี่ไงก็หน่อยมรณะ
แม่ไปถ่ายไปถ่ายไอ้นี้เป็นเหมือนหนึ่งใน comic ขึ้นไปขึ้นไป แล้วไหนกล้องอ่ะ <laughs> ไม่มี แล้วก็มีพวกอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าให้ส่องหน้าเข้าไปดูเหรอ
พี่คิด
อะไรอ่ มันจะไม่มีอะไรโผล่
ลองดูดิพี่คิดลอง
มันไม่มีอะไรโผล่มาหรอกอีฟแกล้งอ่ะเข้าได้อีกเหรอ แกไม่เข้าแล้วบ้านนู้นน่ะไม่อยากเข้าไปเลยอ่ะ
ล่าสุดที่เข้าบ้านผีเมื่อไหร่พี่คิด
Universal กับยายนี่วิ่งกันตับแลบออกมาจำได้ปะ แอล เอ
โหนานมากแล้ว
ก็ไม่ได้ไปบ้านผีเป็นแบบว่าเป็น
มีเป็นสิบอะมีเป็นสิบปีอะ
พลอยเกินไป แอล เอ
แอล เอ อะพี่คือลองนับ
ไม่เกินห้าปีพลอย
เกิน
เปิดเลยเปิดเลย คุณว่าเท่าไหร่คะคุณคริส
ห้าปี
ฉันว่าเจ็ด
มีคนตอบถูกนะคะ
อ่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
<laughs> คนที่ตอบถูกนะคะ HorwangSisters in แอล เอ นะคะ ได้แก่ คุณ
คุณคิดได้รางวัลคือยืนอยู่ข้างหน้าและได้เข้าบ้านผีคนเดียว
เป็นรางวัลที่กูอยากได้จังเลย
ขอบคุณมากแต่พวกเรา
ได้ ขอบคุณมากเลย
ได้ไปเป็นคุป กูกลัวว่าเจ๊อะจะเข้าไปอย่าเข้ามานะ อย่านะ
อย่าหลอกนะ
หนูอยากเข้ามานะ
พี่รู้นะหนูทำอะไรอ่ะ
โอ้โห ยกมือ อุ้ยอันนี้สวยนะเหมือนของเขาเยอะขึ้นนะอุ้ยอันนี้มาใหม่นี้ไม่เห็นนี่อันนี้สวยอ่ะ
อันนี้น่ารัก อันนี้เท่าไหร่วะ
อันนี้เท่ว่ะสามพันเก้าเองอันนี้ห้าพัน
ซื้อเราหนีไปหมดแล้วเหรอ
ใครซื้อแกงนี้แต่ซื้อเป็นสีชีไม่มีแล้วสีก็คนละ feel นะเพราะว่าขาวดำก็สวยอุ้ยอันนี้สวยจังเลยอ่ะอันผมแดงอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนั้นแล้วมันมีทั้งโซน A และโซน B วันนี้เราเลือกโซน A ซึ่งเขาบอกว่าแอบน่ากลัวกว่าเพราะว่าคราวที่เราไปเข้า B แล้วเขาก็เลยอยากเข้า A
ครั้งสุดท้ายฉันไปบ้านผีเราต้องไม่ยืนริมเพราะเขาจะแห่มาจากข้างๆอีพลอยเข้าแล้วอ่ะอีพลอยคือเป็นแบบเหมือนเดินแบบ
ไม่ใช่ไม่รู้นี้ไม่เคยเข้าค่ะ
ไม่เคยค่ะ ไม่หนูเก่งอ่ะ
รางวัลที่หนึ่ง
เลยเหรอฉันไม่อยากอยู่ข้างหน้าพี่ฝนมาอยู่หน้า
พี่พี่คิดเดินพี่พี่คิดเดินนำหน้าไปหน่อย
ฝนมาข้างหน้า
ไม่ได้
ไม่ได้พี่คือต้องอยู่ข้างหน้าถูกแล้ว
อีพวกนี้นี่
กูบอกให้แก๊งกลางๆเลิศ
ตายไปเลย
พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
โอ๊ย
คำเตือนโปรดเบาเสียงขณะรับชม
อย่าถึงได้ไหมมันจะได้ไปบอก
มันเล็กมากเลยไม่ไปได้ไหมล่ะ
ต้องไป เอาสวยนะสวยนะ พี่ดอก
มึงจะให้กูทำได้ยังไง
กูบอกเร็ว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 
มึงจะให้กูทำได้ยังไงอะไรแบบเนี้ย
นั่น นั่นไงกูว่าแล้วมีคนแอบมองตาเอ๋ตาเอ๋ตัวเองตาเอ๋ตัวเอง นั่นไงกูว่าแล้วมานะ เข้ามา
โอ๊
ทีนี้
ยไม่อยากไป
มาสิ
Run.
หนู
ลุกกันดิลุกกันดิ
เร็วเร็ว
ลุกเดี๋ยวนี้เร็วเร็วอีพวกนี้เร็วเร็ว
เดี๋ยวนะจ๊ะเอ๋ อ๋อจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ตัวเอง
โอ๊ยถึงแล้วถึงแล้วพี่โอ๊ย ถ้าเราไม่คิดว่ามันน่ากลัวมันก็ไม่น่ากลัวเธอเข้าใจปะ
กูเหนื่อยดึงมากกูเหนื่อยดึงมากต้องพากไปด้วยต้องคอยประคองทุกคนกูเหนื่อยมากนู่น น้ำตาไหลแล้ว
ฉันโดนศอกใครพูดดิ ศอกใครโดนกูกูโดนศอกใครที่เป็นฮอลเวย์อ่ะมึงเดินเร็วๆทุกคนก็คือดึงอยู่ในอีพอยชักเยอะตลอดทางบอกเลย
ไม่กูต้องไปไป
เร็วๆทุกคนอยู่อย่างนี้
เนี่ยกูอ่ะเดินวิ่งไปอะไรอย่างงี้แล้วมันทำไมมันติดวะหันไปอยู่อย่างเงี้ยกันหมดเลยคงไปแล้วไงก็รีบวิ่งดิรออะไรอ่ะ
สนุกมากนะพวกเธอต้องมานะ
เราไปสองอันแล้วเรารู้สึกว่าเอลด
ถ้าเกิดซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบคือรวบยอดหมดเลยเนาะ
ได้ทุกโซนเลยทั้งนิทรรศการทั้งโซน A แล้วก็โซน B
บัตรไม่หมดอายุแค่ภายในวันเดียวกันก็โอเคเพราะว่าถ้าเธอโซน A เสร็จปุ๊บเธอควรไปนั่งกินน้ำอะไร
ให้หัวใจมันเออ
<laughs> แล้วเธอค่อย ใช่แล้ว
ชุ่มฉ่ำก่อน
เธอค่อยกลับมา B สปอนเซอร์ยาดมต้องเข้าระฆัง
หัวใจจะวายจริง
หัวใจจะวายวันนี้นะคะสนุกสนานกันมากๆเลยน้ำตาไหลกรี๊ดแตกเสียงแหบไปหมดนะคะขอบคุณจุนจิอิโต้นะคะแล้วก็ agent ที่จัดงานนี้ด้วยเนาะคือถ้าเกิดว่าเราอยากให้มี exhibition สนุกสนุกต่างประเทศอย่างเงี้ยมาบ่อยๆอ่ะพวกเราก็ต้องสนับสนุนกันเยอะๆมาละกันนะคะที่
ใช่
เอ็ม บี เค มาง่ายมาก
ใครอยากมาออกกำลังกายก็แนะนำค่ะไอ้เพื่อนที่กลัวๆให้มันมาด้วยให้มันอยู่ตรงกลางๆนะแต่ถามว่าข้างหน้าน่ากลัวไหมพอๆกันทั้งหมด
อ่ะ จุนจิอิโต้ค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ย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 
อันเนี้ยอันเนี้ยแต่มันออกอากาศไม่ได้ไงไม่งั้น
นั่นแน่กู
อีพลอยดึง
ไวดึง
อีพลอยดึงสุดๆ
เร็ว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 